วันนี้ทำไมหน้าเราโทรมอย่างนี้เนี่ย
ไอไปหยิบของดีมาสิ
เอ่ออันไหนล่ะ
นั่นแหละที่จับนั่นแหละ
นี่ฉันให้สองซองเลย
อืมจะใช้ จะได้หายหายถ้าแกไม่พอก็ ครีมอะไรนะชิต้าลำไยนะอาไปใช้นะจะได้สวย
เนี่ยเหรอ
อืม
ไม่สวยหรอกใช้ยังไงมันก็มูล
เออแลน
ฉันว่าสองซองคงไม่พอหรอก ต้องร้อยห้าสิบซองถึงจะพอ
แกจะใช้ไว้เผื่อชาติหน้าไม่บอกไม่บอกให้คนอื่นใช้บ้างหรอฉันรู้ว่าแกดำแกก็ต้องทำใจนู่นไปหยิบมาแต่ว่ามันเหลืออยู่ห้าแค่สี่ซองพอแล้วมั้งแก สี่ซอง
ไม่เป็นไรหรอก เธอ เธอต้องใช้นี่ หมุนโอกโลกแค่
แป้งพับพี่
นี่
พี่ไหนอะพี่
เราเอาห้องผีไป นี่เธอต้องใช้ตัวนี้
นี่แป้งพับพี่ใบ นี่ต้องแป้งพับตัวนี้ แกแป้งผิวหนูเลยนะปกปิด
แต่ถ้าเธออยากรอเธอต้องใช้ตัวนี้
ยาเซอร์ ปกปิดบางเบาอ่ะเอาไปใช้
ใครเนี่ย จ่ายเงินด้วยนะจ๊ะจ่ายเงินด้วยนะจ๊ะ
พี่ใบ เนี่ย หารู้จักบ้างรวมทั้งหมดพันสี่ร้อยแต่เมื่อกี้หยิบของพี่ใบกับพี่คนนึงมาลืมชื่อแล้วไหนพี่ไหน นั่นแหละ เป็นทั้งหมดจากพันสี่ใช่ไหมฉันขอเป็นหมื่นหนึ่งแพงแพง
หมื่นเลยเหรอ
ยาเซอร์
โอ้ยจะบ้าตายงั้นฉันไม่เอาแล้ว
เอาไปเลย
เอาไป
number one อ่ะเอา